นี่นี่นี่น er ini, ี care, ่ี่น้องยูี่ยูพี่น้องเลยโอ้มองก็จะได้เรื่องอยูดินี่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 พี่น้องนี่โอ้โหอนยาตเก็บก็ได้โอ้อันนี้เข้าหน่อยนึงนี่นี่ตัวนี้มีอยู่พี่น้องเลยนี่นี่นี่โอ้ สบายดีสบายดีมาทักทายสบายดีตอนไครคำาครแรงจังสีพี่น้องเลยเดี๋ยวนี้ก็ะเบ๋าจันกับเปาพี่พาน้องออกมาหาอยู่หากินแล้วก็จะลุ้งทางนา้ำเดยจะลุ้งไปทางบกเด้ยลุ้งทางนา้ำเดยพี่น้องเลยเป็นจังใดเกิดไปรอบเบิ้งอุปกรณ์เฮาีทว่าเอามามีมีอย่างเดเราพี่น้องเนาะเอาเบิ้งน้ำกันพี่นอ้องวันเมื่อนี้เอามาเนี่ยเอามาสองสามยางพี่น้องนี่น,นี้เป็นห้านันนี้กัันานะดักหนูพี่น้องจะลาะใส่กับดักหนูไปพร้อม ประมาณสามโมงเดี๋ยวนี้ออกมาแล้วอยู่นี่ฮะนะจะมีอยู่เนี่ยต้มดักกุ้งพี่น้องอยู่ในอยู่ในถุงใหม่ๆนี่แหละหากะยิบแล้วพี่เลยครอบครัวเขายิบให้เนาะต้มดักกุ้งอันนี้นะนี่พี่น้องต้มดักกุ้งเดี๋ยวยังมีมองอีกพี่น้องนี่มองอยู่ไหนพี่พี่น้องเลยนี่นี่น,น,นี่เห็นบ่นี่นี่ยูลมพี่น้องพี่น้องมองนะอ้าวกินจังใดก็ จิงคอยนี่มองนี่พี่น้องนี่นมองนี่ชงอันเนาะมองนี่พี่น้องเอ้าไปเลาะดักหนูกันก่อนพี่น้องเอ้จิงคอยนวดน้ำก่อนขออนุญาตใส่กับหนูก่อนเด้อจะใส่อยู่แถวนี่ชกเบิ้งก่อนมีบอลใส่บอลแถวนี้เนี่ยแล้วคันบอลมีบอลใส่กรบบะอาจารย์จะเข้าไปในหลอ็เลาะใส่ไปก่อนจะใส่กับหนูก่อนแล้วจึงจะไปใส่มองกับตุ่มดักกุ้งพี่น้องเนาะอะไรตัวนี้เอ้าอาจารย์ก็ออกมาหอดจุดที่มาบอลใส่กุ้งล้วอยู่นี่จะใส่หลังนึงพี่น้องนี่ตุ่มกุ้งพี่น้องกระบาก็ยังใส่บิ้มอียังสี่หล แต่หลังนึงใส่กาดบได้ละบบมีลายพี่น้องเลยเอามาคิดว่ามีลายหรเป่าเขาจะใส่ยุ่ลุลงไปยูนี่หลังนึงก่อนพี่น้องใส่ตุ้มดักกุ้งไปใส่ก่อนพี่น้องหลังแรกแห้งมัน lang lẽ hay màn cắt cái màn vô màn bù phi nọ đấy cái bương bôn cắt nhiều cấp con con phi nọ làng thứ เลอะแห้งพี่น้องโอ้ยคิดว่าตื้นจะใส่ลงเบิ้งละพี่น้องจะมันบ่มันกะ้ดถุงมือก่อนพี่น้องเอ้เปียกหมดละโอ้พี่น้องบ่มีบอนใส่ว่าจะใส่มองใส่ด่างอะไรพี่น้องอันนี้อินแต่ปลาผักตบะเมิร์พี่น้องเอ้ได้ใส่เต้ตุ้มซื้อกับกับหันห้าล้านพี่น้องนี่กับก็ยังเหลืออยู่พี่น้องนี่ยังเหลือสามรางรางหนึ่งบ่ได้ดอกพี่น้อง นี่มองมองเขาสองด่างพี่น้องเลยนี่ยังอยู่นี่ยังได้ได้ถุงนี่ยังไม่ได้ใส่เถอะคิดว่าจะไม่ใส่คลองนี่แหละพี่น้องโอ้ยเอาไปโล่เบืองก่อนพันบือได้มีบืองใส่ก็จะใส่โตไปพี่น้องนี่ยังเศร้าอยู่กับยังจะใส่เติมสามหลังหลังหนึ่งใส่บ่ได้แล้วก็จะไปเบิ่งบอลก่อนใส่มองอีกเลยมีบอลใส่บ่พี่น้องเนาะคันบอมีบอลใส่ก็ตอนแรกมื่อกี้ก็ลาไปชกอนพี่น้องเลยพ่อกันมื่อตอนเศร้าเพิ่นละ ถ่ายคลิปเดิมตึ๊งตึ๊ตักตักไปกับพี่น้องขอฟักอะไรฟักแช่น้ำกันเด้อพี่น้องเลยตามปลาตามดวงตามที่นี่แหละก็มาหาอยู่หากินมาเมื่อนี้นี่เนี่ยม่อวา,าอาวุธทั้งบกเลยทั้ทงน้ำเดยพี่น้องเลยก็จะได้ตัวใดกับเทวาให้มันสลับซับซ้อนกันไปเลยพี่น้องเนาะมันตัวใดก็เอาไปหันนะพี่นะหากินหายยุ่นอาศัยอันเดียวบ่ได้เอาพวกกันตัวเศร้าพี่น้องบบัดนนนีครตแง่ะามาทักทายสบายดีตัวเศร้าพี่น้องที่เขามาติดตามครับซุ่มฮับเบืองพี่นะ้องเลย วันนี้เบ้าจันก็จะพาพี่พาน้องไปยามตุ้มดักกุ้งแล้วก็ใส่กับดักแด้พี่น้องเลยแล้วก็มองแด้มองในใส่อยู่อันน่ะบนอันน่ะติดใกล้บ้านเบ้าจันเนี่ยแหละบ่มี้บนใสเราเลยมากลับมามีมองด่างันน่ะใช้แต่ด่างเดียวแต่เป็นจังได้ก็เขาจะไปยามกับก่อนยามกับแล้วจึงจะไปยามตุ้มดักกุ้งเนาะกำลังจะออกจากเฮือนพี่น้องเดี๋ยวนี่ยู่เฮือนเดี๋ยวนี่นะนี่อยู่ทางหลังนี่ก็จะเอาลานน้อยสองคนไปน้ำพี่น้องเลยไปไปยามกับดักแล้วก็ยามตุ้มนักกันก่อนจังคอยไม่ยามมองเนาะ เป็นจังไดก็ขอฝากได้ฝากใช้ฝากติดตามเด้อรุ่นกันเบิ่งว่าจมานบ่มื้อนี้นี่ใส่อันนะอุปกรณ์3อย่างนี่ตัวใดจมานกว่ากันแล้วไปเบิ่งนํากันหรือว่ามิสจิลีกับบูจักไปเบิ่งนํากันเลยพี่น้องไปสอยแล้วได้มื้อนี้น่ะพี่น้องไปเบิ่งบ่อลนี้กันเบิ่งก่อนใส่ไว้3าล้านส่กัดนะยำไปเลยยำลุ้งไปเลยพี่น้องเอ้ยนี่ใส่อยู่หอมนี่ละจมานบ่หลังแรกแห่งมากระดิ่งอะไร โอ้โหบอลลันเด่ะพี่น้องโบมีหนูปรจักษ์บอหลังที่สองโอ้หลังที่สองพี่น้องอยุต่อกล้งทั้งพุ่นน่ะโอ้ยนี่น้องเลยไปหยากลอดไปลอดมานีลยแหละเบิ่งลังเอาหลังนี่ก่อนพี่น้องโอ้หยากเว้ยพี่น้องเลยอ,อันนี้ก็บอลลันครับ กลองห้าบักคักๆพี่น้องนะเมื่อหน้ามันจะไม่กินอยู่นี่นะไปดุดูมืงอยู่นี่จุดนี้อันใส่สีหลังพี่น้องใส่ไว้สีหลังยามกลับไปก่อนพี่น้องเลยยามกลับแล้วจึงไปยามต้มตะกุก,กโอ้เลื่อมตาพี่น้องเด็ดซองเด็ดขึ้นสูงละพี่น้องเลยหลงังแรกกับมานบโหนูบ่เที่ยวนะพี่น้องนี่ ยังหำติมโอ้เขียกินอยู่พี่น้องจะแม่นหนูน้อยบ่นี่นอขอนะด,ดกินเยอะเฮาน่ะขอดขอดกินแต่หำแต่กับบอลลันเบิ่งกันต่อพี่น้องเออพ่อมีตัวมีเต็่ยมด้วยบ่ดักรักหนูปลาโค้โค้คคแห้งแรงแบบนี้นะ่ะไม่ใส่จะจับมีพี่บา บอลันซ้ำพี่น้องเลยนี่ยูคือเก่าล่วบ่มีบอลใสเนาะมันก็ใสม่วงไปซื้อนั่งเหลือกับสองหลังพี่นะยูนี่หลังหนึ่งหลังนีงย้ยูเปะข้ามกุ๊กมะฮุงเ่ยมันหนูท้องเข่าได้บ่ตัวใหญ่บัวกับพี่น้องเลยเนาะนี่ยูซื้อนี่แหละพี่น้องบอลัน,นเนี่ย ไปย่างเลยลางหนึ่งชุดให้โบไร่กับหนูก็จำเป็นแล้วอาศัยพี่น้องเอ้ยมองมองกับตุม่มตะก,กงหันอะไรพี่น้องเอ้ยชองยางนี่แหละทัานจะได้ก็ได้โบไร่เก๋บปสร้า,บบสางวาระเด้อพี่น้องอันนี้เก๋ย่างเข่ามาปลาหุ้งพี่ละมาใส่กันโบลันมีกระได้่าอยู่ชื่อ มันเคลียกินอยู่พี่น้องเนี่ยมิเตอรก็หมดเลยบ่เนาะยามลางนี่แล้วก็ยังเหลือหลังกลับหนึ่งพี่น้องยามกลับมาแล้วประมาณเจ็ดหลังพี่น้องอยู่แถวเนี่ยนะอยู่หอมหันกลับอยู่บ่นนี่บ่อถึกพี่น้องเลยไปขออนุญาตตัดภาพไปก่อนพี่น้องไปพบกันอยู่บนอันนั้นพ่นกลับยังมีหลังหนึ่งตุ้มห้าหลังมันตู้มันจะเข้าบ่อเนาะกลับไหนหนาสิเชี่ยวหันแล้วบ่ได้มาแล้วพี่น้องเลยไปพอกันอยู่พวกนี้พี่น้องขออนุญาตตัดภาพกันพี่น้อง ยนพี่น้องมันนี้เขาก็ยังมีกลับลางนึงนี่เอาล้านอะไปทั้งนานเม่นลานอันนี้เม่นลูกชายของเบาแจงพี่น้องพาทุกคนพาเขาเม่ยามต้มแล้วก็ยามกลับสิม,มานบะไปทางนี้ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ไปทางนี้ล่ละนี้ก็ S <S จักจะมานยังกบจจักแหละโอ้ o, มาน,นี่เนะีตั้งมาสอยเลยพี่น้องเลยมาสอยลายแดดจะขึ้นสูงแล้วพี่น้องไปท่าน,นี้เลยไปท่าน,นี่อา่าไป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 ท่าน,นี้แหละเบิ้งปลาไปแล้ว ลุงบนใส่โบ่มาบ่มาอยู่นี่เนี่ยเขาใส่กับอยู่นี่หลังนึงเนี่ยลุงเอาแท้าวะนี่โบมานแซมพี่น้องเลยเฉพาะใส่กับในะมิดชิลีเลยพี่น้องบ่งมีอย่างมืดถึกเลยบา้านนี้ออกมาทันนี่หลับพี่น้องเรื่องมันจะยามต้มบ้านนี้นะยืนหลังเล่แห้งมันอยูน่นี่พี่น้องเลยอยู่บนนี้หลังเล่กันนะ เอาพี่น้องเขาจะพยายามลางแลกเบื้องก่อนมันเป็นยังไงมานบ่อต้มรักกุ้งอย่นี่นี่ยโอ้ลึกเล้อดมืออันสุดลึกเลยวนี่คนบ่อืมเข้าบ่เข้าก็นไจักลพี่น้องอ่ะโอ้มีอิ่มชิมพี่น้องบ่มีกุ้ง มาพี่น้องไม่ดบอกเข้าโบมีกุ้งโบมีกุ้งพี่น้องเอ๊ะไอ้พวกนี้เพิ่นพี่น้องไหมเอ๊พาหลานด้วยมาโลตามปลาตามดงอยู่พี่พี่น้อง,อลงเลยหลังแรกกับบมานแหละกินเหวอีกแล้ววันนี้นะนี่เด็ดก็ขึ้นสูงแล้วไม่ได้มาสวายลายพี่น้องไหนี่ลงไปทางนี้แหละเออเออ ลงไปนี่ไปตกเซลคลองฮะ <c oughs> ไม่ขวนโอมาขวางเหรอด้บอลนี่นกล่นๆตัวน้ำงนเงินแล้วมะหอดบอลเรบ้ดนี้นะอยู่ชุดนี้ใส่ไว้สามลางพี่น้องเลยนี่นี่ ยูนี่ใส่ใบสามหลังนะพี่น้อมหรือว่ามีคนมาหรอือเปล่ะเข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้องหลังแรกอยู่นี่แหละหลังแรกครันลองเบิ่งด้วยโอ้อันนี้เข้าหนึหน่งนี่นี่ตัวนี้มีอยู่พี่น้องไงนี่นี่น,นี่โอ้ นี่เข้านี่เข้านี่อยู่นี่นี่แสดงว่าเขาจะเขาจะจะใส่ไว้ตอสลายกับเข้าอยู่ได้ตัวนี้นี่โอ้โอจะได้ก้อยบ่พี่น้องนี่กำลังจะเข้าปากมันก็นมีพี่น้องเลยเฮ้ยเอาไปไว้ก่อนตัวนี้เดี๋ยวนี้เข้าหน,หน่อยนึงบางเธอใส่ไว้อีกก่อนเอากุ้งออกเลยเนะาะใส่ไว้ตอสลายบางเธอมันเข้าตอสลายก็จกัะเข่งเข้าหน่อยนึงเบื้องหลังที่ซองเบื้องด้อแบบนี้นะ ลางสองใส่อยู่นี่พี่น้องหลางสองหลางสองจิดเออโอ้อันนี้ก็มีหน่อยหนึ่งพี่น้องเลยนี่ก็มีอยู่บ่หลายเบิ่อไปเอาหลางนี่ก่อนพี่น้องหลางนี่ก็จังเก็บบานเดียวเลยพี่น้องเลยเอาเจ,จ้าจ,จะใส่ไปอีกก่อนพอมันเยอะมันยังดีๆนะพี่น้องหลางที่สามอยู่นี่ นางสามนี่นางสามโอ้ก็พอมีอยู่พี่น้องนี่มาลายบ่นได้พอได้ก้อยพี่น้องเยอ่ปะาตัวก่อนเขาจะใส่ตัวพี่น้องเลยเขาเอากุ้งออกก่อนกุ้งออกเลยจะใส่ป้าไว้ตนว้นสายบ้ง บางเธอคันว่าทัานแล้วว่าจะออกมาไม่ยามาตอนแรงอ่ะนะคันบัตรท่านเราบินมื่ออืน่นเศร้าเพ่ปแล้วพี่นอ้องจริงจะมาเบิ่งอกีกเอาใส่ถุงเลยกุ้งนั่นะเดี๋ยวเออกก่อนพี่นอ้องกำลังบัตถุปันใดดอกพี่นอ้องเข้าหน่อยหนึ่งมิเตอ,อือตรวนี้ก็เข้าหน่อยเดียวโอ้พอได้ยุบหนึ่งพี่น,อน้องเอ้นี่กุ้งฝอยกุ้งฝอยก็ต้มกับมันขาดเดี๋ยวได้เนาะ นั่นล่ะพี่น้องเบาจใจกับส่ไว้คือเก่าละเบานี้นะสีหลังไซอย,ยู่นี่บางเธอเนี่ยตอนสอยมันสิเข้ากับประจักตอนขึ้นบ่เข้าบันไดพี่น้องแลง้วก็บางเธอตอนแรงบางเธอเบาใจก็จะออกมายามน,นะพี่น้องคกนว่าทันนะนะกานบ่ทันก็ปิ้นบื่นเศร้าและสีหลังยังมีหลังหนึงไไ่งใบยามเธอยังอยู่พุ่นเลยไปเบิ่งก่อนนี่ยามสีหลังพี่น้องเพื่อได้กล้วยยุบเนื้อนี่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 ยืนในทงนี่แหละพี่น้องดำดำว้นี่แหละนี่ปวดกระเพาะมันนี่แหละพี่น้องไปไปเบิ่งหลังนั่นก็พี่น้องเลย มันเพิ่ม,มันก็ยามหลังนั้นก็เขาก็จะกลับไปแล้วไปเบิ่งมองอีกพี่น้องเลยยังมีมองเผนนื่อนึงดังนึงแหละใส่ไว้เนาะมื่อกี้เราเกิบรรยากาศกต่เธออากาศขึ้นสูงแล้วพี่น้องนี่อยู่ป่ายอยู่ดงพี่แล้วพี่น้องเลยไปไปยามดังนึงดังนี่เนี่ยเป็นลางชุดท้ายแเลยพี่น้องแต่ว่าตอนมไม่ใส่ตัวน,นี้ใส่ก่อนพี่น้องแต่จะลงไปเบิ่งก่อนว่าสิมานบ่พี่น้องลางชุดท้าย์ขั้นว่าเที่ยวหรือเบาจจะใส่ตัวขั้นบันเทือกเลยจะเก็บเอาเลยหรือ่ใส่เลยพี่น้องเลย พ,นนพี่น้องเฮ้ยบัวนี้สิงนพกพีนเขงเข้าใจป่าก,กระเดิอดทักสีหาตัวิเมิดหลายอ,อืมเอ,อียนคิดจะมีนะอยูออ่ออนี่เอียนละบ้านี้เขาก็มะหอดบอนเขาจะยามมองก่อนพี่น้อง อย่าม,มองก็อย่าม,มองอยามดังนี่แหละมองอ่าสองเส,นส,งสน้นน่ะสองเส้นครึ่งนี่ไะพี่น้องเลยกระเบงจมานบ่ใส่อยู่ในตัดไปหดฝากนัินหลับพี่น้องมีแต่ดังเดียวดอกไปมานบ่พี่น้องดึงน้ำกันเตาฟางไ,าาไ,ดาไ,าได้พี่น้องจะได้ค่อยไปก็โอ้ทุกบ่ได้ได้พี่น้องหดต่ำน้ำเลยนะ มองแดงมืดนี่บุ้ชุดตีพี่น้องเลยแดงมืดนี่โอ้นี่พี่น้องโอ้ฮันทิ้งยู่นี่นี่พี่น้องนี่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 พี่น้องทิ้งยู่ทื้อยู่พี่น้องเลยโอ้มองก็จะได้เรื่องอยูตีนี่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 พี่น้องนี่โอ้หอนยัดเก็บก็เด้อพี่น้องเด้อยามก้อนพี่น้องเลยยามดังก้อนบ้านนี่นะ เลยพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่อพี่น้องอ่านี่ดินแต่ป่าพี่น้องเอ้ยเยี่ยมพี่น้องดังเดียวมันชุดยอดพี่น้องนี่เอ้าทําการไปออกป่าก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้มัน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 ชุดยอดพี่น้องสรุปผลงานพี่น้องการยามงของเขาเนี่ยดังเดียวได้คำนี่กุ้งหน่อยนึ่งตัวได้ก้อยน้อยเดียวประมาณถ้วยหนึ่งนี่แหละเอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจไปน้ำเดดพี่น้องเลยเบื่อแ,แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามน้ำเดดเดอพี่น้องเอาพอกันไ่คลิปหน้าบ๊ายบายพี่น้อง